ข่าวด่วนทุกคน ไม่คิดว่าบอสโจซอนุชจะทำเพื่ออุ๋งอิ๋งขนาดนี้ครับ ล่าสุดครับทุกคนทางด้านบอสโจยมนินทร์เนี่ยก็ได้เปิดเผยนะครับผ่านช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ว่าปีนี้ฤดูกาลนี้จัดโชว์ให้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง และทุ่มงบแบบสุดๆครับ เดี๋ยวไปฟังบางช่วงบางตอนครับทุกคนที่ด้านบอสโจยมนินทร์เนี่ยได้เปิดเผยผ่านสื่อโซเชียลนะครับ
มาแล้ว อีหลามาแล้วเพิ่นโชว์เพิ่นปีนี้บ่เป็นธรรมดาเด้ โชว์เพิ่นปีนี้พ่อโจกับแม่นุชเบิดเงินบ่แม่นหน่อยเด้ เออ เพื่ออีหลามึงคิดว่าเอาทีละหมดแบบโอ้โหหมดเยอะมาก FC ถามมาโชว์อีหลาเป็นจังไดเออจังสันจังสิทุกชุดทุกโชว์ของนั่งบอกไว้เลยว่า พ่อหมดเยอะมาก ไปสอบถามนั่งดู
นี่นะครับทุกคนนี่คือคำพูดของบอสโจยมนินทร์ครับที่พูดผ่านโซเชียลครับทุกคนบอกว่าฤดูกาลนี้เนี่ย FC แฟนคลับที่ถามว่าโชว์ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นยังไงไม่ต้องห่วงเลยครับฤดูกาลนี้พ่อโจจัดหนักจัดเต็มให้ครับไม่ว่าจะเป็นโชว์แสงสีเสียงอะไรต่างๆครับเต็มที่ครับทุกคนสำหรับฤดูกาลนี้สำหรับลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับโอ้โหจะให้น้อยหน้าวงอื่นไม่ได้อยู่แล้วนะสำหรับบอสโจยมนินทร์นะครับเรียกได้ว่าครับทุกคนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในฤดูกาลนี้เนี่ยต้องบอกว่า ครูปอเนี่ยก็ได้มีการครับทุกคนไปหอบชุดลูกสาวมาเองเลยครับทุกคนสำหรับครูที่ทำโชว์ให้กับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับและอุ้มอิ้มข่าวกระแสแอบกระซิบบอกนิดนึงครับทุกคนมีโอกาสได้คุยกับครูปอและอยากให้ทุกคนสัมผัสด้วยตาสัมผัสด้วยหูของตัวเองครับอย่าลืมเข้ากลุ่มปิดครับทุกคนอุ้มอิ้มบอกไว้เลยว่าโชว์อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงปีนี้แตกต่างมากจากฤดูกาลที่ผ่านมาครับทุกคนและต้องบอกแบบนี้เลยว่าโชว์แบบต้องใช้คำว่าโคตรอลังการครับทุกคนอันเนี้ยบอกได้เลยครับและทุกคนเนี่ยต้องดูกับตาต้องเห็นเดี๋ยวคุยกับเขาไม่รู้เรื่องเพราะฉะนั้นแล้วเข้าไปกลุ่มปิดสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันแบบด่วนๆกันเลยนะครับทุกคนบอสโจยมนินทร์ครับทุกคนอย่างที่บอกครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยน้องเคยไปทักเอาไว้ว่าเวทีของเราเนี่ยทำไมมันเก่าจังเลยพ่อนะครับบอสโจกับซอนิดนุชครับทุกคนก็ต้องบอกว่าโอ้โหทุ่มทุนเพื่อลูกสาวสุดๆนะครับจัดเวทีใหม่ครับทุกคนแล้วก็ฉากปีนี้เนี่ยเห็นเขาบอกว่าเห็นแล้วคือตาค้างทุกคนเพราะฉะนั้นต้องไปดูด้วยตาของตัวเองครับใครที่อยู่ใกล้ๆบ้านแพงโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามอย่าลืมครับทุกคนไปให้กำลังใจสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันส่วนใครที่อยู่ไกลนะครับพ่อแม่ที่อยู่ต่างจังหวัดครับทุกคนก็เข้ากลุ่มปิดครับทุกคนไปให้กำลังใจกันและอุ้มอิ้มข่าวกระแสครับไม่พลาดแน่นอนครับที่อุ้มอิ้มจะไปชมโชว์ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับในฤดูกาลนี้ขอบอกได้เลยว่าอุ้มอิ้มอยากเห็นกับตาจริงๆเดี๋ยวจะเอาโชว์เนี่ยมาฝากพ่อแม่ FC แฟนคลับทุกคนนะครับว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับทุกคนโอ้โห เราได้ฟังคำพูดของพ่อโจแล้วเนี่ยครับทุกคนคือทำเพื่อลูกสาวจริงๆอ่ะคือทุ่มงบไม่อั้นครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นชุดต่างๆคือแต่ละโชว์ของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงปีนี้เนี่ยเราได้ดูแบบเต็มตาแน่นอนแล้วก็ได้ดูแบบเต็มแบบอิ่มใจแน่นอนครับทุกคนบอกแค่นี้เลยนะครับนะบอสโจเนี่ยก็เผยนะครับว่าอุ๋งอิ๋งในปีนี้เนี่ยครับทุกคนคือต้องทำให้สมหน้าสมตาลูกสาวแหละนะครับ FC แฟนคลับเนี่ยถามว่าโชว์อุ๋งอิ๋งเป็นยังไงนี่คือความรักของพ่อโจครับทุกคนที่มีให้กับลูกสาวครับแม้กระทั่งซอนุชด้วยครับสำหรับอุ๋งอิ๋งแล้วนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นการออกซิงเกิลการทำโชว์อะไรต่างๆครับปีนี้เราจะได้ดูแบบเน้นๆครับทุกคนสำหรับอุ๋งอิ๋งเนาะนอกเหนือจากงานมินิคอนเสิร์ตที่ให้ดูแล้วครับทุกคนกับสาหร่ายเถ้าแก่น้อยแล้วนะครับโชว์ปีนี้ยิ่งใหญ่อลังการและเชื่อว่าเป็น Talk of the Town แน่นอนครับอีกหนึ่งสิ่งครับทุกคนที่หลายคนเนี่ยอยากจะเห็นมากๆเลยนั่นก็คือชุดฤดูกาลนี้ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับหลายคนก็อยากจะเห็นว่าเอ๊ะชุดฤดูกาลนี้เนี่ยจะเป็นยังไงนะอุ๋งอิ๋งจะสวมชุดไหนนะครับคุณพจน์ดีไซน์ครับทุกคนก็ได้ออกมาเปิดเผยแล้วว่า5ชุดที่เปิดเผยนี่แหละต้องมีชุดใดชุดหนึ่งที่น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยได้มีการสวมใส่ในวันเปิดฤดูกาลแน่นอนแต่ก็ไม่แน่ครับทุกคนอาจจะเป็นการสับขาหลอกก็เป็นได้เพราะว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้อย่างที่บอกว่าในวันเปิดฤดูกาลเนี่ย น้องอุ๋งอิ๋งเขาจะมีช่างแต่งหน้าสุดพิเศษอย่างพี่โดมแล้วก็พี่ซีเกมมันเนรมิตลุคให้ในทุกๆปีนะครับแต่ปีนี้ก็ลองมารอลุ้นกันว่าวันนี้พี่โดมพี่ซีเกมเนี่ยจะไปแต่งหน้าให้กับน้องอีกหรือเปล่าจะติดคิวหรือเปล่าเพราะว่ามันมีการเลื่อนไงทุกคนอันเนี้ยคือที่อิ่มแบบ ค่อนข้างที่จะมองว่ากลัวว่าพี่โดมกับพี่ซีเกมเขาจะมีคิวในวันที่ 24 ไม่ใช่อะไรเพราะว่าทำการเลื่อนมาเนาะอย่างที่บอกว่าเขาก็เป็นช่างแต่งหน้าคิวทองเช่นเดียวกันแต่ไม่เป็นไรครับใครแต่งก็สวยพี่แองจี้ก็เลิศเหมือนกันครับทุกคนในการแต่งหน้าหรือเนรมิตลุคของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยนะทุกคนออกมาให้เหล่าบรรดา FC แฟนคลับครับทุกคนได้ชมกันนะก็เราก็เชื่อมั่นในฝีมือของพี่แองจี้อยู่แล้วครับทุกคนแล้วก็มารอลุ้นกันนะครับว่าฤดูกาลนี้เพลงของอุ๋งอิ๋งนี่แหละจะมีเพลงโชว์ไหนบ้างหรืออาจจะเป็นเพลงใหม่ที่ยังไม่ได้เข้าห้องอัดหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะทุกคนกับเพลงสาวสำน้อยคอยฮักเนี่ยจะมีโชว์บนเวทีหรือเปล่าหรือว่ารอให้เพลงคลอดก่อนแต่จริงๆแล้วก็น่าจะเป็นเพลงแบบคลอดก่อนเนาะถึงจะมีโชว์ของน้องออกมานะครับทุกคนโอ้โห กระซิบบอกเลยว่ามีโอกาสคุยกับครูปอนะทุกคนคือไม่ดูคือพลาดมากๆนะครับไม่เข้าไปชมคือพลาดแบบสุดๆจริงๆนะครับสำหรับโชว์นี้นะครับของ นะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงและโชว์ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนอย่างที่บอกนะครับว่า การทำฉากแสงสีเสียงของบอสโจมนินเนี่ยก็จะแตกต่างออกไปอยู่แล้วนะครับทุกคนจากโอ้โหหมอลำหลายๆคณะนะครับซึ่งต้องบอกว่าล้ำนะครับก้าวล้ำตลอดกาลสำหรับแนวคิดของบอสโจยมนินทร์ครับทุกคนอย่างที่พวกเราทราบกันดีว่าผู้บริหารคนนี้เนาะเขาแบบว่าทำอะไรที่แบบแตกต่างจากวงอื่นอยู่แล้วก้าวล้ำตลอดกาลแล้วก็เป็น modern อยู่ตลอดเวลาสำหรับบอสโจยมนินทร์ครับและน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็สมแหละกับหมอลำที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างน้องนะครับคือบอสโจตั้งคอนเซปต์ในปีนี้เนี่ยคือซอฟต์พาวเวอร์เพราะฉะนั้นแล้วครับทุกคนก็แปลว่าเหมาะสมกับน้องอุ๋งอิ๋งแบบโดยตรงอ่ะนะทุกคนกับคำว่าซอฟต์พาวเวอร์เพราะว่าน้องเนี่ยก็มาสร้างปรากฏการณ์ให้กับวงการหมอลำเลยก็ว่าได้นะครับทุกคนแล้วก็อุ๋งอิ๋งเนี่ยถือว่าเป็นคนหนึ่งเลยที่มาเปลี่ยนแปลงวงการหมอลำครับให้ดังไกลไปทั่วโลกนะครับน้องอย่างที่บอกว่าเพลงน้องที่ออกมาแต่ละเพลงเนี่ยก็คือแบบโอ้โหดังไกลมากๆนั่นเองนะครับเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้ครับทุกคนนะ พ่อโจแม่นุชจัดหนักจัดเต็มจริงๆให้กับลูกสาวอุ๋งอิ๋งเนาะอย่างที่บอกว่า โอ้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงดังขนาดนี้พ่อโจเคยพูดเอาไว้แล้วว่าลูกสาวดังขนาดนี้นะครับไม่ทำให้หน้าน้อยหน้านะครับวงอื่นแน่นอนหรือไม่ทำให้น้อยหน้าคนอื่นแน่นอนนะครับสำหรับพ่อโจนะครับและโชว์อุ๋งอิ๋งคือแบบยิ่งใหญ่อลังการแบบสุดๆนะทุกคนมิมบอกเลยว่านะครูปอคือทำเพื่อลูกสาวสุดๆจริงๆงานนี้ครับบอกเลยว่าถ้าใครไม่เข้ากลุ่มปิดนะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องครับแล้วก็ถ้าใครไม่ไปชมแบบสดๆนะครับคุยกันไม่รู้เรื่องแน่นอนเดี๋ยวอิมจะเก็บภาพบรรยากาศเนาะมาฝากพ่อๆแม่ๆ FC แฟนคลับทุกๆคนก็แล้วกันนะครับนะว่าจะปังจะปั๊วแค่ไหนครับกับวันเปิดฤดูกาลวันที่ 24 นี้ครับทุกคนก็ขอให้ไม่มีพายุแล้วก็ปลอดผลพายุคงจะหายไปแล้วแหละนะครับทุกคนเพราะว่าก็นี่แหละครับทุกคนมันออกไปแล้วแหละในวันที่ 20 21 22 นี้ก็หายไปแล้วสำหรับพายุเนาะทุกคนอ่ะก็ สำหรับใครที่แผนเดินทางสำหรับพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยกันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ชื่นชอบชื่นชมนะครับสำหรับบอสโจยมนินทร์แล้วก็ซอนุชที่ทำเพื่อลูกสาวขนาดนี้นะครับ